ในการขัดกระดาษทราย คือก่อนก่อนจะขัดเราล้างเบนซินก่อน
ครับ
ล้างเบนซินนะครับ แล้วก็ กระดาษทราย พับแบบนี้นะครับ แล้วก็แยกไว้ตรงกลางนะครับ เนี่ยอันนี้ ตัวนี้นะครับ แยกเนี่ย นี่คือนี่คือการขัดหัวเทียนที่ถูกต้องนะครับ เนี่ยเพราะประกายเพราะบริเวณ บริเวณเนี้ยเขี้ยวเนี่ยมันจะ ทำหน้าที่ให้ไฟมันกระโดดข้าม นะครับดังนั้นตรงนี้ต้องขัดออกแบบนี้นะครับ แบบนี้พอ หลังจากนั้นเราก็จุ่ม นะครับ ถ้ามีลมก็เป่าให้แห้งนะครับ โอเค แล้วก็ขัดด้านข้าง ข้าง ขัดบริเวณกระเบื้องอ่ะ ให้ขาว นะครับ นี่ ด้านบนด้วยก็ได้ ขัดแล้วเราก็ ล้างเบนซินครับ หลังจากนั้นเราก็ดูช่องว่างมันนะ นะช่องว่างมัน ครับ ช่องว่างระหว่างเขี้ยวอ่ะ
อ๋อ ใส่เขา
นะครับ โอเค ให้มันห่างกันไปแล้วย้ายให้ย้ายมันชิดกันไป
ครับ
อ่า แบบไหนที่ว่าห่าง เดี๋ยวให้ดู
ใช่ครับใส่เขาครับ
เอาไปเลย